มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เนื่องจากเป็นรอบแรกก็มาลุ้นกันไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วดาวโจนส์มี ห้า รอบเจาะไป สอง รอบ เด่นมา สี่ รอบนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าใครสังเกตดูดีครับ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เก้า น่าจะหายไป สิบห้า รอบที่ผ่านมา เก้า น่าจะหายไปแค่รอบ สอง รอบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก้า เดินดีมากครับ ผมก็เลยอยากให้ข้อคิดอย่างนึง ข้อสังเกตอย่างนึงคือ ถ้าใครไม่สนใจชุดที่ผมวางก็ลองจัดเก้าไปก่อนก็ได้ครับ นอนเนื่องจากเป็นรอบแรกครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะพยายาม ซึ่งก็ไม่รู้จะไปยึดจากอะไรก่อนไงนะครับ ถ้ามันออกสักรอบสองรอบมันจะรู้แล้วนะครับ ก็เลยพยายามไปยึดจากที่ผ่านมาคือเก้าเดินดีมากครับ แต่สไตล์ผมครับ มองเบื้องต้นครับ อันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่ครับ ศูนย์สองสี่หกแปด ครับ ศูนย์สองสี่หกแปด ขาด ศูนย์แปดแปดศูนย์ ครับ ซึ่งตรงกับตามตารางครับ จะเป็นท้ายศูนย์ท้ายแปด นะครับ ส่วนตัวผมผมชอบ แปด ครับ และระวังให้ดีครับ เปิด หนึ่งหก นะครับ ระวัง ห้าศูนย์ กับ สามแปด ให้ดี ใครชอบเล่นก็ลองจัดแค่ สอง ตัวนี้ครับ ห้า ห้าศูนย์ กับ สามแปด และไปจับคู่ตามตารางเอาก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมค่ำคืนนี้ผมชอบ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด นะครับ สามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี ห้าศูนย์ห้าแปด ครับ ถ้าชอบเบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะ หกศูนย์หกแปด ครับ แล้วก็ เก้าศูนย์เก้าแปด ครับ เก้าศูนย์เก้าแปด นะครับ ก็มัดหนึ่งเข้าไปครับ ร้อยมัดหนึ่งเข้าไป ร้อยมัดหนึ่งเข้าไป แล้วก็อีกตัวนึงครับ เก้าเก้า ครับ อีกตัวนึง เก้าเก้า นะครับ ไม่ได้แถมนะ เอาเลยแต่ไม่พิมพ์ครับ เก้าเก้า นะครับ เก้าเก้า สามตัวครับ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกแปด หนึ่งเก้าแปด ก็แล้วก็ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า นะครับ สำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ได้แนวนี้ครับ ก็ตอนนี้สำหรับหุ้นอย่างอื่นพอกลุ้มกลิ่มพอพอไปวัดไปวาได้ ตอนนี้กำลังโมโหอย่างเดียวคือโมโหลาวพัฒนาเนี่ย โมโหมากเลยไม่รู้เป็นอะไรเลยกับลาวพัฒนา ก็พยายามจะแก้มือให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันทีในคลิป เจอกันทีพรุ่งนี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์มาทุกท่านครับ